สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ วันนี้จะมาไลฟ์ทำเมนูต้มยำปลานะคะทุกคน ก็จะใส่เครื่องต้มยำก่อนนะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ วันนี้เอาไปปั่นเอา อยากกินแบบเผ็ดๆหน่อยนะคะวันนี้ อันนี้ก็แม่ก้อยปั่นเอานะคะเพื่อนๆ กลิ่นพริกเวลาที่เราต้มเนี่ยมันจะแบบฉุนเนาะ วันนี้อยากกินแบบต้มใส่มะขามนะคะทุกคน ที่จริงอะมะนาวที่บ้านเยอะมากนะคะ แต่ว่าอยากได้ความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมะขาม มาทีนี้ วันนี้จะเป็นต้มยำปลานิลนะคะ ใส่เห็ดด้วย วันนี้ได้เห็ดฟางมานะคะเพื่อนๆ ก็คือไปเดินตลาดแหละ ไปเจอเห็ดนะคะ แล้วก็นึกถึงเมนูนี้ นึกถึงเมนูต้มยำปลานะคะ วันนี้ก็จะปรุงรสนะคะด้วยผงชูรส มีเกลือนะคะ แล้วเดี๋ยวปรุงน้ำตาลด้วย แม่ก้อยเป็น เป็นบ้านที่ทำกับข้าวใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้คือรสดีนะคะ ไม่มีคนอร์ก้อนนะคะ ก็ใช้เป็นแบบไอ้นี่เอา ใช้เป็นผง แล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ เพื่อนๆก็ไม่เป็นไรหรอก จะแบบไลฟ์ทิ้งเอาไว้นะคะ ให้อยู่ในนี้แหละ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเมนูต้มยำปลานะคะเพื่อนๆ ก็จะทำไปล้างไป ทักทายนะคะ นี่ก็จะใส่พริกแบบเผ็ดๆหน่อยนะคะทุกคน อันนี้จะต้มแบบใส่มะขามนะคะ เดี๋ยวแต่ถ้าความเปรี้ยวยังไม่ถึง เดี๋ยวใส่มะนาวด้วยนะคะ เป็นเมนูต้มยำนะคะทุกคน มันก็จะเป็นช่วงๆอะเนาะเพื่อนๆ ช่วงไหนแบบได้ไลฟ์ก็ไลฟ์ทุกวันนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะห่างๆหน่อย ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย ใส่พริกเผาด้วยนะคะ ใส่พริกเผาเนี่ยจะทำให้น้ำต้มยำของเราเนี่ยสีมันสวยขึ้น ใครอยากกินแบบเป็นต้มน้ำข้นนะคะ ก็ใส่ไอ้นมมาเนาะวันนี้ในครัวมันแบบแมงหวี่มันเยอะนะคะ มันก็จะเลยเปิดพัดลม มันก็จะไม่ค่อยเดือด เบาพัดลมลงหน่อย เพื่อให้น้ำต้มยำเดือด คือได้กลิ่นความเปรี้ยวมาแล้วนะคะ เปรี้ยวมะขามเนาะ นี่แหละเดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะยิ่งเปรี้ยวกว่านี้ อันนี้มีปรุงด้วยผงชูรสนิดนึงนะคะ รสดีช้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเกลือนะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำตาลแล้วก็พริกเผา ประมาณนี้เลย อร่อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะใส่ปลาลงไปแล้วก็จะไม่คนแล้วแหละวันนี้ได้ปลามาหนึ่งตัวนะคะ ปลานิล ตามด้วยเห็ดนะคะทุกคน เห็ดฟางนะคะนี่ พริกกับมันแดงเฉยๆนะทุกคนไม่เผ็ดเลย เพราะว่าแม่ก้อยปั่นแบบหยาบๆเนาะไม่ได้ปั่นจนละเอียดขนาดนั้น เห็ดฟางก็หั่นเอาตรงก้นๆเขาทิ้งไปนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆนี่เดี๋ยวรอให้ปลาเดือดดีนะคะ ชิมรสดูอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็ชิมแล้วเมื่อกี้พอดีแล้วนะคะ ที่ไม่ค่อยใส่น้ำปลาลงไปเนี่ย เพราะว่ามันจืดมากแหละ เพราะใส่เกลือแค่นิดเดียวนะคะ อันนี้จะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะหรอก ปรุงประมาณนี้ก็พอนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวรอมะขามมันแบบเปรี้ยวกว่านี้ปลานิลโลละเก้าสิบบาทนะคะ แถวบ้านเนี่ยได้มาตัวหนึ่ง ตัว ตัวนี้ก็โลกว่านะคะ เก้าสิบกว่าบาท ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ได้หัวมาได้หางได้ส่วนตัวสามชิ้นนะคะเพื่อนๆ ก็นั่นแหละกินได้เช้าเที่ยงเย็น เป็นต้มยำน้ำใสนะคะ ใครชอบน้ำข้นก็ซื้อตัวนมข้นมาใส่เนาะ ทักทายค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกช่วงนี้เพื่อนๆ ก็ช่วงนี้จะแบบมีภารกิจ <laughs> เหมือนแบบเราทำหลายช่องทางนะทุกคน เวลาที่เราจะไปช่องทางไหนสักที่เนี่ย ช่วงนี้แม่ก้อยจะไปช่องดำซะส่วนมากนะคะ ทำคลิปรีวิวขายของนะคะช่วงนี้ ก็ขายพวกเครื่องใช้หรือว่าของที่เราแบบได้มานี่แหละทุกคน ขายน้ำซอสเอย ขายอะไรพวกนั้นนะคะ ก็ขายได้นะคะช่วงนี้ เอ่อ ปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะนี่แหละขายดี ออกแบบออกเยอะนะคะ ก็เลยช่วงนี้จะไปแบบทางทำคลิปแบบนั้นมากกว่านะคะ ทำคลิปปักตะกร้าเนาะ เหมือนตอนนี้เราเห็นรายได้ทางไหนก็ไปแล้วมันทั้งวันอะทุกคนทำนู่นทำนี่นะคะ บางทีไม่ค่อยไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลย ช่วงนี้ก็จะมานี่แหละ พยายาม ไม่ได้น่าจะไม่ได้ไลฟ์เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้จะเป็นต้มยำปลานิลนะคะเพื่อนๆ น้ำซุปของเราก็ปรุงไม่เยอะนะคะ แม่ก้อยก็จะปรุงแค่ผงชูรสนิดนึง น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกเผาเนาะ ใส่เกลือนะคะ ใส่น้ำปลาแค่นี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีพวกคนอก้อนนะคะ ที่จริงอ่ะแม่ก็เป็นคนติดใส่คนอก้อนนะคะ จะแบบใส่ก้อนนึงเนาะ ที่เหลือก็ปรุงเพิ่ม แต่วันนี้ไม่มีนะคะ มีแต่รสดีแบบเป็นผง แล้วก็ใส่แบบเป็นผงไปนะคะ แล้วเราก็ปรุงน้ำปลา ปรุงอะไรเพิ่มเอานะคะ อยากกินแบบสดน้ำร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ ปลานิลนะคะ ต้องเป็นปลาสดนะทุกคน ถ้าต้มยำเนี่ย ปลาสดเนาะ อร่อย ต้องทำใจนะคะ ถ้าเราแบบ จะกินพวกนี้เนาะ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ยก็ต้องให้ร้านเขาแบบทำให้นะคะ บางคนเขาก็ไม่กินนะคะทุกคน ถ้าใครทำได้ก็ดีเนาะ แบบสงสารมันอย่างเงี้ย แต่แม่ก้อยก็กินแหละ ถ้าเป็นปลาสดถึงอร่อยนะคะ อืม อร่อย เดี๋ยวจะใส่มะนาวด้วยนะคะ สุดท้ายเราจะใส่มะนาวเพราะว่าอยากเอาความแบบต้มยำจากมะนาว มะนาวที่บ้านเยอะมากนะคะเพื่อนๆ ปีนี้คือร่วงแบบ ร่วงแบบไม่ได้เก็บแล้วอะ คือเก็บมาแล้วก็ไม่รู้จะไปให้ใครนะคะ ช่วงนี้ก็คือไปแจกบ้านนั้นบ้านนี้คือแจกเขาเยอะมากนะคะ มันดกจริงๆทุกคน ดกจนแบบร่วงหล่นนะคะทุกคน เดี๋ยวรอปลาสุกนะคะ แล้วก็จะไอ้นี่ใส่น้ำมะนาว เพราะว่าปรุงอันเนี้ยแม่ก้อยคือปรุงคิดว่าพอดีแล้ว แล้วปลาสุกแล้วแหละเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวพอเราอุ่นกินมื้ออื่นนะคะ ก็จะเละจนเกินไป นี่ค่ะ ปลาของเราก็สุกแล้ว น้ำเยอะอยู่นะวันนี้ เห็ดนะคะ ตามด้วยใส่มะเขือค่ะ อุ๊ยใส่ผัก เนี่ยมันง่ายเพื่อนๆ เสร็จแล้วต้มยำปลานะคะ ง่ายมาก ก็ซื้อง่าย เอ่อ ราคาไม่ ไม่แรงนะคะ ก็นี่แหละปลานิลนะคะเพื่อนๆ พอได้กินเนาะ แต่ว่าหม้อนี้ก็คือปลาหนึ่งตัวก็เก้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าเห็ดเนี่ยห้าสิบ <laughs> เห็ดไปครึ่งหนึ่งของปลาละ เห็ดฟางนะคะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดก็ราคานี่อยู่เนาะ เห็ดฟางราคาสูงอยู่นะ เนี่ยก็คือ <laughs> ได้กลิ่นเป็นแบบกลิ่นน้ำซุปอะทุกคน เวลาที่เราแบบต้มน้ำซุปแล้วใส่พริกพวกเนี้ย มันจะแบบฉุน นี่เนื้อปลา เนื้อปลาจริงๆอะได้แค่สามชิ้นนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็น เป็นส่วนหาง นี่ส่วนหาง ส่วนหางนะคะ แล้วก็จะมีส่วนหัวเนาะ เออ แต่หัวก็มีเนื้อเยอะอยู่นะ อ่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ แม่ก้อยไลฟ์ไปกี่นาทีเนี่ย แค่สิบกว่านาทีเองเห็นไหม ต้มปลาเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ ราดไป ราดตอนที่เราแบบเบาไฟแล้วนี่แหละ อร่อยแล้วนะคะวันนี้ ใส่พริกเผานิดนึงนะคะ ให้มันมีสีสันหน่อยเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ปรุงง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าเมนูต้มยำเนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องมีเครื่องแกงเนาะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ ใส่หัวหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี อ่ ตัวตะไคร้ข่าเนาะใบมะกรูดนะคะใส่หัวหอม ใส่อ่ามะเขือเทศนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะมะเขือเทศอะ แต่ว่าถ้าต้มยำพวกนี้ไม่ค่อยชอบใส่เห็ดเนาะใครชอบเห็ดอะไรก็ใส่นะคะเห็ดนางฟ้าก็อร่อยแต่ว่า ในบรรดาเห็ดเนี่ยชอบกินเห็ดฟางมากที่สุดนะคะทุกคนเนี่ย เห็ดฟางมันใส่ต้มยำอร่อยเนาะอันนี้น้ำจะเยอะๆหน่อย แต่ว่าวันนี้เอาต้มแบบใส่มะขามด้วยนะคะอยากกินแบบ ให้มันมีกลิ่นมะขาม เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอตัวก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมเลยนะคะทักทายกันเนาะ ทักทายค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยตามไปเยี่ยมบ้านนะเดี๋ยวตามไปหาทุกคนเลย ก็จะมาแบบไปๆมาเร็วๆ <laughs> มันเป็นเมนูที่ทำแบบแป๊บเดียวนะทุกคนพวกเนี้ยถ้าพวกต้มต้มยำปลาน่ะมันต้มแป๊บเดียวสุกปลามันสุกง่ายแต่ถ้าเป็นไก่หรือเป็นซี่โครงหมูอาจจะนานกว่านี้นะคะแต่ถ้าเป็นปลาเนี่ยคือแค่นี้คือสุกเลยเนี่ย ถ้าเราแบบทิ้งไว้กว่านี้ก็คือเดี๋ยวจะเปื่อยจนเกินไปนะคะแล้วเวลาเราจะกินมื้ออื่นนะคะอย่างเช่นอุ่นอุ่นกินตอนเที่ยงเนาะ มันก็จะแบบ เปื่อยจนเกินไปนะคะทุกคนปลาหนึ่งตัวนะคะโลหนึ่งก็ได้ประมาณนี้หั่นออกมาเราก็ได้ประมาณห้าชิ้นนะคะ เนื้อสามชิ้นหางด้วยหัวด้วยนะคะเพื่อนๆอ่ะวันนี้แม่ก้อยขอตัวก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ